Rick Prime สุดยอดตัวร้ายแห่งยุค คู่ปรับที่ริก สี่หนึ่งสามเจ็ด ตามล่ามาตลอด สามสิบ ปี คือหนึ่งในตัวละครจากเรื่องริกกับมอร์ตี้ที่ครอบครองไอเทมระดับเทพเอาไว้มากมายจากมันสมองเพชรของเขา และได้ชื่อว่าเป็นริกที่ฉลาดที่สุดอีกด้วย แต่แน่นอนแหละในเมื่อเขาเป็นตัวร้ายที่ร้ายจริงๆแบบเนี้ยไอเทมแต่ละชิ้นย่อมเป็นอาวุธจู่โจม บางชิ้นถึงขั้นล้างบางจักรวาลได้เลย ซึ่งมาคนละสายกับริกของเราที่เน้นเป็นของใช้ป้องกันตัวและสร้างสรรค์มากกว่า เพราะงั้นคลิปนี้เราไปสำรวจกันครับว่าตลอดซีนที่เขาโผล่มาเนี่ยไอเทมสุดเทพของ Rick Prime มีอะไรบ้าง ตามเก็บให้ครบทุกชิ้นเลย เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยด้วยกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ปืนข้ามมิติตัวต้นแบบสำหรับไอเทมชิ้นแรกเป็นไอเทมชิ้นที่เราได้เจอกับเจ้าจอมวายรายนี้เป็นครั้งแรกที่มาพร้อมกับชุดและทรงผมไซไฟที่เราเรียกกันมาโดยตลอด โดยเจ้านี่เป็นริกคนแรกที่ประดิษฐ์ปืนข้ามมิติได้สำเร็จ และปืนที่เขาถือนั้นก็คือปืนรุ่น prototype ที่ยังเดินทางได้จำกัดนั่นเป็นเหตุผลที่เขาเดินทางมาหาริก สี่หนึ่งสามเจ็ด ผู้ฉลาดที่สุดในโลกณขณะนั้นเพื่อให้มาร่วมพัฒนาปืนข้ามมิตินี้ให้กลายเป็นสุดยอดไอเทมด้วยกัน แต่ริกคนนี้กลับปฏิเสธนำมาซึ่งไอเทมสุดโหดร้ายในชิ้นที่สอง ระเบิดมหาปลัยหลังถูกปฏิเสธมาหมาดๆ Rick Prime ผู้อยากได้อะไรก็ต้องได้ จึงเดินกลับเข้าประตูมิติไป และกลับมาวางบอมระเบิดมหาปลัยใส่ครอบครัวของริก สี่หนึ่งสามเจ็ด ซึ่งความจริงหวังผลจะให้ตายทั้งหมดนั่นแหละ เพราะเขารู้ว่าสักวันหนึ่งริกคนนี้จะฉลาดทัดเทียมกับเขาแน่ๆ แต่สุดท้ายกลับเป็นครอบครัวที่เสียชีวิต ริกรอดมาได้ และภายหลังจะเป็นแรงจูงใจให้เขาประดิษฐ์ปืนข้ามมิติสุดยอดไอเทมแห่งจักรวาลนี้ได้สำเร็จ Death Star หลังจากเวลาผ่านล่วงเลยมากว่า สามสิบ ปี ในตอนเปิดของซีซั่นที่ หก ที่ริกเอาสารเหลวข้ามมิติมารีเซ็ตเนี่ย ตอนนั้น Rick Prime ก็ได้รับผลกระทบด้วย ถูกดึงกลับมามิติดั้งเดิมของตัวเอง ริกตามรอยไปจนพบกับที่กบดานของมัน ซึ่งเป็นดาวลึกลับที่พรางตัวอยู่ในพิกัดหนึ่งของจักรวาล และมีหน้าตาคอนเซปต์คล้ายกับ Death Star ของฝั่ง Empire ในเรื่อง Star Wars มากๆ Death Star เวอร์ชันสองและหลังจากเวอร์ชันแรกถูกพังไป Rick Prime ลอยนวลออกมาได้ ก่อนจะมาสร้างที่กบดานใหม่ เป็นเหมือน Death Star เวอร์ชันสอง ที่เทพกว่าเดิม ลึกลับกว่าเดิม และอันตรายกว่าเดิมมากๆ ไม่มีใครรู้ว่าพิกัดของมันอยู่ที่ไหน เว้นแต่ริกที่ตามรอยแบบสุดชีวิตถึงจะเจอ ซึ่งก็เต็มไปด้วยความอันตรายอย่างที่คิดเอาไว้เลย หุ่นยนต์สังหาร ไอเทมชิ้นนี้ดูจะเป็นไอเทมหลักที่ Rick Prime ใช้ปราบผู้บุกรุกมาตลอด ซึ่งมันเป็นเหมือนฝูง droid ติดอาวุธที่รับคำสั่งจาก Rick Prime โดยตรง มันมีปืนยิงลำแสง บินได้ ว่องไว และอาจจะสามารถต่อตัวกันเป็นหุ่นยักษ์ได้ด้วย แต่ถึงจะเทพยังไง หุ่นยนต์สังหารก็โผล่มาอีกครั้งในตอนที่ ห้า ที่ถูก Evil Morty ใช้ผ้าปิดตาที่เทพกว่า คุมไปใช้งานจนฐานทัพพังทลายได้อยู่ดี แหม เล่นกับใครไม่เล่นน่ะนะ แขนกลด็อกออก ช่วงแวบหนึ่งตอนที่ริกสู้กับไอเทมปกป้องฐานของ Rick Prime เราจะเห็นเป็นเหมือนแขนกลปลาหมึกพุ่งขึ้นมาปั่นป่วนริกกับมอร์ตี้ด้วย ตรงนี้เห็นชัดว่ามันเป็นแขนกลของด็อกออกที่ไม่ใช่แค่ Rick Prime ที่มี แต่ Evil Morty กับริกซีหนึ่งสามเจ็ดเองก็มีเช่นกัน บ่งบอกว่าแขนกลนี้มันสำคัญและใช้งานได้เป็นอย่างดีจริงๆนั่นแหละ ถึงขนาดอัจฉริยะทั้งสามคนยังต้องมีไอเทมคล้ายกันไว้ใช้งานคล้ายๆกันด้วย ระบบ backup หรือ Healing Factor ไอเทมชิ้นนี้ถือเป็นไฮไลท์ของตัว Rick Prime เลยนะครับ ที่เรียกว่าเป็นพลังอวยตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้กับระบบ backup ที่ตอนแรกเราเข้าใจว่าตัวเขาเนี่ยมีพลัง Healing Factor ทำให้ร่างกายสามารถฟื้นฟูได้ตลอดไม่ว่าจะเจ็บหนักแค่ไหน ซึ่งมันโกงมากๆนะครับ เพราะจริงๆแม้พวกริกเนี่ยเขาจะเคยมีปฏิบัติการฟีนิกซ์ที่ทำให้เหล่าริกเป็นอมตะก็จริง แต่เวลาตายทีต้องไปโผล่ในโหลแก้ว หรือถูก backup ไปอยู่ต่างมิติกว่าจะกลับมาจุดเดิมได้ก็ใช้เวลานานมากๆยิ่งตอนปืนข้ามมิติไม่อยู่กับตัวยิ่งยากเลย แต่เนี่ยมัน beyond กว่านั้น ระบบ backup ของ Rick Prime สามารถดึงเนื้อหนังของตัวโคลนของเขาที่กระจายอยู่ทั่วจักรวาลมาใช้ได้แบบไม่จำกัด ไม่ว่าจะโดนยิง โดนไฟไหม้ โดนระเบิด หรืออะไรก็แล้วแต่ ต่อเมื่อมี backup ยืนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เขาสามารถดึงมันมาเติมให้ร่างหลักได้ตลอดเวลาผ่านประตูมิติบางอย่าง และมาทันทีเดียวนั้นด้วยทำให้ไม่ว่าจะโดนอะไร เขาจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ตลอดเวลา และทันทีเลยด้วย เป็นการอธิบายหลักการของ Healing Factor ที่ดีที่สุด เท่าที่เราเข้าใจมาและ เออ มันต้องแบบนี้ดิวะ ที่สมกับเป็นวายร้ายโดยฉกาจหน่อย แต่ก็อย่างที่รู้กันว่า ไอเทมสุดอวยชิ้นนี้ ดันถูกหักลงดื้อๆ จากผู้อยู่จุดสูงสุด ของจริงอย่าง Evil Morty ที่ล้ำกว่านั้นอีก จนมันกลายเป็นของเด็กเล่นของเหล่าริก ในสายตาของ Evil Morty ไปเลย ซึ่งความจริงอ่ะถ้าไม่ใช่ Evil Morty คิดว่าไม่มีใครสามารถล้มระบบ backup หรือระบบ Healing Factor ของ Rick Prime ได้แน่นอนครับ แต่เพราะนี่เป็นเขาไง ก็เลยทำได้ ปืนทั่วไป มั้ง ปืนกระบอกนี้ที่ Rick Prime ยิงใส่เจอรี่คนป่า มันก็ดูจะเป็นแค่ปืนธรรมดาแหละนะครับ แต่อยู่ในมือหมอนี่ไง จะธรรมดาก็ยังไงอยู่ จนเรามารู้ในซีซั่นที่ เจ็ด ว่า ปืนมันสามารถดูดกระสุนทุกชนิดมาบรรจุในรังเพลิง แล้วยิงโต้ตอบกลับไปได้ด้วย ก็ถือว่าเทพกับปืนธรรมดาธรรมดาแล้วนะ ตัวหลอกแยกร่าง ไอเทมนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นไอเทมที่สองสุดยอดริกใช้อยู่บ่อยๆ กับการสร้างตัวหลอกขึ้นมา หรือ decoy ต่างกันก็แค่ของริกเนี่ยเป็นตัวหลอกที่ด้อยคุณภาพมากๆ แต่ของ Rick Prime มันคือตัวเขาอีกคนหนึ่งเลย และไม่มีการคิดแทนกัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับร่างหลักเท่านั้น โดยมีไว้เพื่อเบี่ยงเบนจุดสนใจให้ตามหาตัวจริงไม่เจอ แถมตัวหลอกเหล่านั้นยังมีไว้เป็นตัว backup เวลาร่างหลักได้รับบาดเจ็บอีกด้วย เรียกว่าเทพชิป เมือกข้ามมิติสีดำ เมือกตัวเนี้ยถ้าดูเผินๆเหมือนจะเป็นแค่กับดักธรรมดาธรรมดาที่หน้าตาคล้ายกับ symbiote ใช่ไหมครับ และมีไว้เพื่อจัดการกับคนที่เข้าใกล้ตัวเขาที่สุด แต่จริงๆไอ้เมือกเนี้ยมันเป็นเมือกข้ามมิติเหมือนสารเหลวข้ามมิตินั่นแหละครับที่จะดึงผู้บุกรุกมาขังไว้ในคุกดำมืด เพื่อจับไปเล่นเกมเอาชีวิตรอดต่อไป แถมเรื่องยังอธิบายอีกว่าถ้าต้องการตามหาตัว Rick Prime ให้เจอ จะต้องเก็บเมือกนี้ไว้ใช้ เดินทางไปไหนมาไหนด้วย ไม่งั้นจะหา Death Star ของจอมวายร้ายไม่เจอ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีใครที่สามารถเอาตัวรอดจากเมือกนี้มาได้ เว้นแต่ริก มอร์ตี้ และก็ Evil Morty เนี่ยแหละครับ Omega Device สุดยอดไอเทมมหาปลัยที่ไม่น่าจะมีใครกล้าประดิษฐ์มันขึ้นมา นอกจากผู้ร้ายตัวจริงอีกแล้ว กล้าพูดเลยว่า Omega Device เนี่ยเป็นไอเทมที่รุนแรงที่สุดในเรื่องริกกับมอร์ตี้และเพราะมันสามารถลบตัวตนของใครก็ได้ ออกจากทุกมิติความเป็นจริง ลบแบบไม่เหลือร่องรอย เท่ากับสลายไปไม่มีตัวตนในเส้นเวลาไหนเลย หนักกว่าในเรื่องโลกิอีก ที่ถ้าถูกลบยังไปโผล่ใน The Void แต่เนี่ยคือหายสาบสูญจึงไม่แปลกที่ริกจะไม่สามารถโคลนร่างของไดแอนกลับมาได้ แม้จะไม่ได้อยากทำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เถอะ แต่ถึงอยากทำขึ้นมาก็ทำไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าร่างของไดแอนนั้นหายไปทุกอนู ไม่มีตัวตนอยู่ในทุกมิติความเป็นจริงเลย อนาคตเราก็เลยต้องดูว่าไดแอนนั้นจะกลับมายังไง และ Omega Device จะถูกนำกลับมาใช้อีกไหม ใครจะเป็นคนใช้คนต่อไปณปัจจุบันไอเทมมหาปลัยชิ้นนี้ได้ตกไปอยู่ในมือของ Evil Morty แต่เพียงผู้เดียวที่ทำลายของเก่าทิ้งไปและ backup ไฟล์ไว้ในผ้าปิดตาของเขา ตัวเนี้ยก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะถูกนำกลับมาใช้อีกไหมล่ะครับ ห้องประลอง ห้องประลองนี้เป็นลานประลองที่มีฉากกั้นแค่ตรงหน้า ซึ่งมีไว้ให้เหล่าริกที่ใกล้ตัว Rick Prime ที่สุดได้มาสู้กันจนเหลือเป็นคนสุดท้าย โดยมันสัญญาว่าจะคืนไดแอนให้ แต่ความจริงแล้วก็แค่คำโกหกนั่นแหละ เพราะไดแอนได้ถูกลบไปหมดแล้วต่างหาก สุดท้ายริกก็รอดมาได้จากการช่วยเหลือของ Evil Morty หัวไดแอนแมงมุม อาวุธสุดทำร้ายจิตใจที่ไอ Rick Prime เนี่ยมันใช้เป็นประจำ พอรู้ว่าเป็นจุดอ่อนของริก สี่หนึ่งสามเจ็ด แต่ด้วยความที่เขาแข็งแกร่งมากพอ และมีพวกพ้องคอยตบเตือนสติทำให้สามารถเอาชนะไดแอนหัวแมงมุมมาได้ หลังชนะไดแอนหัวแมงมุมมา ริกก็ต้องเจอกับแผงกับดักไฟที่เป็นกับดักซ้อนทับอีกที ถ้าเหยื่อเอาชนะไดแอนมาได้ แถมยังไม่พอนะครับ ในห้องห้องนี้ยังไม่สามารถเดินทางข้ามมิติโดยสารเหลวสีเขียวธรรมดาได้อีกด้วยและก็ยังไม่มีใครทราบว่าทำไมปืนข้ามมิติสีเหลืองของ Evil Morty ถึงใช้ไม่ได้ ตรงนี้ต้องรอคำตอบในอนาคตครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้แหละทำให้ริกหลายคนมักจะมาตายกันที่ตรงนี้ แต่ดีที่นี่คือริกสี่หนึ่งสามเจ็ดที่มี Evil Morty คอยช่วยเหลือไงทำให้เขาประดิษฐ์ปืนข้ามมิติสีเหลืองเขียวดำจากการใช้เมือกดำของ Rick Prime มาผสมด้วยกันจนสำเร็จ และหนีออกมาได้ทันแบบเฉียดฉิว ร่างหุ่นโฮโลแกรมหลังได้เผชิญหน้ากับ Rick Prime จอมวายร้ายเพิ่มความตึงมือด้วยไอเทมลับ ซึ่งก็คือร่างหุ่นยนต์โฮโลแกรมที่วาร์ปไปไหนก็ได้ และมีเป็นกองทัพไม่จำกัดอีกด้วย ทำให้แม้แต่ Evil Morty ก็ยังสู้ลำบากเลย แต่ด้วยพลังมิตรภาพริกกับมอร์ตี้และ Evil Morty ก็สามารถเอาชนะหุ่นพวกนี้ลงได้ครับ หุ่นไดแอนยักษ์แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะนอกจากหุ่นโฮโลแกรมไอ Rick Prime มันยังมีไม้เด็ดอย่างหุ่นไดแอนยักษ์ที่ได้ต้นแบบมาจากหุ่นเซนติเนลสุดโหดเรียกว่าฐานใหม่ของจอมวายร้ายเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ถ้าริกบ้ามาคนเดียวแบบตอนแรกนะมีหวังไม่รอดแน่ๆ แม้แต่ Evil Morty ก็ยังตึงมือเลย แต่สุดท้ายก็เป็นชายคนนี้แหละที่ขี่หุ่นยนต์สังหารตัวเดียวไล่เก็บหุ่นไดแอนยักษ์สเกลี้ยง ไม่รู้พี่แกจะเทพไปถึงไหนนะครับเนี่ย ร่างกายดัดแปลง ใน อี พี นี้เราจะดูว่าร่างกายของ Rick Prime นั้นก็มีการดัดแปลงเหมือนกับริกและก็ Evil Morty เช่นกัน โดยนอกจากร่างกายที่เป็นเหล็กกล้าแล้ว เขายังมีปืนเลเซอร์ มีจรวด มีมีด มีคูอาโตริกที่ไว้หลบการตรวจจับ มีลิ้นเป็นเลื่อยยนต์ แถมร่างมีโครงเป็น cybernetic ที่ใช้งานร่วมกับระบบ backup ได้ดีมากๆ เพราะกว่าที่โครงของเขาจะแหลกสลายเนี่ยมันคงทนมากๆ และกว่าจะถึงตอนนั้น ร่างกายของเขาก็สามารถฟื้นคืนชีพจากระบบ backup มาได้เรียบร้อยแล้ว นับว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับผู้อยู่จุดสูงสุดอยู่ดี และสุดท้ายไอเทมชิ้นนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมประจำตัวริกเลยนะครับ และสำหรับชายที่ได้ชื่อว่าเป็นริกที่ริกที่สุด แน่นอนเขามีไอเทมนี้ที่เทพกว่าใครๆ มันคือฝีปากกล้า หรือพวกปากดีนั่นเอง ที่ก็เปรียบเหมือนเป็นอาวุธทางจิตวิทยาไว้ใช้เล่นงานเหยื่อได้เหมือนกัน ซึ่งริกซีหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยก็หลงกลเขาเต็มๆ โดนปั่นหลายครั้งมากๆ เพราะริกไพรม์เนี่ยมารู้จักริกซีหนึ่งสามเจ็ดเป็นอย่างดี และครั้งล่าสุดเนี่ยก็โดนปั่นจนฟิวขาด ซ้อม Rick Prime จนตาย แต่สรุปแล้ว fight นี้ริกไม่ได้ชนะเขาแต่อย่างใด ในแง่ความเป็นอยู่ ใช่ริกชนะ แต่ในแง่ของจิตวิทยา Rick Prime ได้ฝากรอยแผลครั้งใหญ่เอาไว้ให้กับริก เพื่อรอวันที่ระเบิดในใจชิ้นนั้นระเบิดออกมาจนเขากลายเป็นวายร้ายคนใหม่ แทนที่ Rick Prime ที่วางทุกอย่างไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเอง และเชื่อว่าผลกระทบจากคำพูดของ Rick Prime ครั้งเนี้ยคงจะทำให้ริกเจ็บปวดไปอีกนานเลยแหละครับ และก็น่าจะมีผลกับเนื้อเรื่องในตอนต่อๆไปด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือไอเทมสุดเทพของจอมวายร้าย แต่ละชิ้นเนี่ยบอกเลยว่ามันโหดร้ายและก็เทพมากๆเลยแหละ ไม่อยากจะคิดว่าถ้าตอนนี้ไอหมอนี่มันยังอยู่นะ ความเทพของมันจะขนาดไหนกันเนี่ย แต่ติดตัวพี่แกติดประมาทไง ก็เลยโดน Evil Morty ตบเกลียนไปเลย เออ แล้วก็ทุกคนถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดหรือมีตกหล่นอะไรแล้วก็พวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กับ Tooney Tunes ด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ